มาเนอะเจ้า ข้าวเจ๊า ข้าวตอน ข้าวแลง ข้าวงาย ข้าวเดิกรวมกั๋นมื้อเดียวเนี่ย หมูทอดกับข้าวฮ้อน ฮ้อนๆ แต่ไฮไลท์อยู่ตี้ปลาบ้วงเจ้า เหนียวขนาด กินปลาเยอะๆ จะได้ฉลาดอีหวะ ปลาบ้วงเนาะ ปลาบ้วงเค็ม ทอด โอ้ เหนียวขนาดเนี้ย ลำ ทุกคนเข้าใจ๋ว่าโอเด็ตมักกาเฉพาะน้ำเงี้ยว จ่อผักกาด ต๋ำส้ม จริงๆ แคบหมู ป๋าบ้วง กับข้าวเหนียว มันลำเจ้า ถ้าเอาไปทอด มันก็จะได้รสชาตินึ่ง ถ้าเอาไปย่างไปปิ้งก็ได้แหมรสชาตินึ่ง แต่โอเด็ตเอาใส่เวฟเอา ใส่ไมโครเวฟเอา ลำอะ กรอบมาก ลำมาก มั่ง เปิ้นบอกว่ามักอันใดหื้อกิ๋นอันนั้น อย่าไปฝืนชะตาชีวิตตั๋วเก่า